อ่า เจาะกันต่อครับอาจารย์ อาจารย์เห็นภาพ
ครับ
อาจารย์พูดให้เห็นภาพชัดเจนแล้วว่า ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะ
ครับ
มัน มันทำให้มีกระแสในก้าวไกลที่ค่อนข้างแรงมาก
ครับ
แล้วไอ้กระแสที่เกิดขึ้นเนี่ย ฝ่ายเพื่อไทยก็เห็นภาพชัดเจน เห็นภาพมาตั้งแต่แรกด้วยซ้ำ
ครับ
ด้วยการบอกว่าต้องแลนด์สไลด์นะต้องไม่แบ่งใจนะ
ครับ ฮะ ฮะ
สองใบต้องเพื่อไทยเท่านั้นนะ
ฮะ ฮะ
แต่ว่ากระแสเพื่อก้าวไกลมันก็แรงไงอาจารย์ ทีเนี้ย
ครับ
พอมันเกิดภาพแบบเนี้ย ในบางพื้นที่เราจะเห็นภาพของตาอยู่ไหมครับ เพื่อไทยก้าวไกลแย่งคะแนนกัน เบอร์ สามใครไม่รู้ชนะเฉยเลย
ครับ
ภาพแบบนี้จะเกิดขึ้นในการเมืองครั้งนี้ไหมครับ
ก็ ก็คงได้เห็นนะฮะแต่มันก็เป็นเรื่องปกตินี่ครับคือในทางการแข่งขันทางการเมืองนะครับเมื่อเรามาลงสนามเนี่ยยังไงมันก็ต้องสู้กันเต็มที่
อืม
นะครับความหมายก็คือว่าจะให้พรรคก้าวไกลเขาไปจับมือฮั้วกับพรรคเพื่อไทยเนี่ย เราจะบอกว่านี่คือการเมืองใหม่เหรอฮะ
อืม ครับ
การเมืองใหม่คือการเมืองซึ่งต่อให้เป็นขั้วเดียวกันก็ต้องแข่งขันกัน นะครับไอ้ชุดความคิดที่บอกว่าเอ้ยเรามาจับมือกันนะครับมาสลับเขตเขตนี้พี่ส่งเขตนู้น
อืม
น้องส่งเฮ้ยอย่างนั้นมันไม่เรียกการเมืองใหม่นะ ผมว่าไปไปมาๆจะแย่กว่าการเมืองแบบสองลุงเขานั้นอีกเพราะอย่างน้อยเนี่ยนะครับสองลุงเนี่ย เขาไม่ฮั้วกันนะครับเขาชนกันทุกพื้นที่
อืม
นะครับ แต่ถ้าปีกประชาธิปไตยหรือปีกเสรีนิยมใครไปคิดแบบนี้ครับผมบอกว่านั่นแหละคุณนั่นแหละแย่กว่าสองลุงนี้อีก นะครับการเมืองก็คือการเมืองครับการแข่งขันคือการแข่งขันคนไหนฟิตซ้อมไม่ดีก็แพ้
อืม อืม
นะครับถ้าเกิดว่าการแข่งขันระหว่างสองพรรคมันมีช่องว่างทำให้เกิดพรรคที่สามเขาได้โอกาสที่เขาเป็น
ครับ
เป็นผู้ชนะ ก็ต้องถือว่านี่คือการแข่งขันนะเพราะนี่เขามาตามกติกา
อืม
นะครับเพราะนั้น
ครับ
แทนที่จะมาบอกว่าเฮ้ยเรามาตัดคะแนนกันเองทำให้พรรคอีกปีกหนึ่งได้นะครับ ผมคิดว่าทั้งสองพรรคน่ะไปคิดอะไรใหม่ๆเอาให้ชนะกันให้ขาดดีกว่า เราต้องคิดอย่างนี้ฮะถ้าเราจะเติบโตไปข้างหน้าเนี่ยเราต้องคิดแบบนี้ครับเพราะไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ย
อา ครับ
เราก็จะกลับไปการเมืองซึ่งมันอาจจะแย่กว่าหลังก่อนจอมพลสฤษดิ์ด้วยนะครับคืออะไรครับฮั้วกันหรือเราอยากจะฮั้วกันแบบนั้นครับผมว่านี่นี่ไม่ใช่การเมืองใหม่แน่ๆนะครับ
ครับ อืม ครับ แหมผมผมจะถามต่อก็ไม่กล้าเลยครับกลัวอาจารย์ต่อว่าผม
ครับ ครับ ครับ
แต่จะถามลักษณะเดียวกันอยู่ดีครับ
ไอ้เรื่องอะไรครับ ครับขำๆครับ
ว่า การตัดคะแนนของอีกฝ่ายเนี่ย พลังประชารัฐ
ครับ
รวมไทยสร้างชาติ มันจะตัดคะแนนกันจนมีตาอยู่อีกฝ่ายมาไหมครับ ใน ในมุมของพลังประชารัฐ รวมไทยสร้างชาติตัดคะแนนกันเองอะครับ
ก็มีโอกาสฮะเพราะอย่าลืมนะผมบอกเลยนะครับอะไรก็คือการแข่งขัน รวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐภูมิใจไทยประชาธิปัตย์คือพรรคขั้วเดียวกันก็เขาก็เหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเอาสองลุงเนี่ยเขาตัดคะแนนกันเองเอาภูมิใจไทยจะได้มันคือการแข่งขันไงฮะ
อืม ครับ
ผมถึงบอกว่าแทนที่เราจะไปคิดว่าเฮ้ยเราอย่ามาตัดคะแนนกันเองนะ สิ่งที่ควรจะคิดคือว่าเองอ่ะควรจะไปทำตัวเองอ่ะให้เป็นที่หนึ่งในข้างของเองอ่ะจะดีกว่าเพราะประชาชนจะได้ประโยชน์
อืม
แต่ถ้าเมื่อไหร่ในแต่ละข้างนะครับคิดจะฮั้วกันเนี่ยนะครับผมพูดตรงๆนะนั่นน่ะยิ่งกว่าการเมืองเก่าอีก
ครับ อืม
นะครับผมอาจจะมองไม่เหมือนคนอื่นนะแต่ผมแต่ผมคิดว่าเราอย่าไปส่งเสริมวิธีคิดแบบนี้เพราะวิธีคิดอย่างนี้มันยิ่งทำให้พรรคการเมืองเราเนี่ยนะครับไร้ศักดิ์ศรีครับ
ครับ ครับ
แล้วถ้าการเมืองพรรคการเมืองไร้ศักดิ์ศรีเนี่ยคุณจะเอาอะไรไปต่อกรกับระบบราชการประจำ
นี่ ครับ
คุณเข้ามาเป็นคุณเข้ามาเป็นรัฐมนตรีคุณก็มาเป็นขี้ข้าปลัดกระทรวงเนี่ยคุณจะไปสัญญาอะไรกับชาวบ้านครับแค่เรื่องแค่นี้เนี่ยคุณยังอัปเดตตัวเองให้เก่งกว่าพวกเดียวกันไม่ได้เนี่ยผมว่ามีปัญหาแล้วนะครับ
ครับ ครับ มีคนแซวครับ
ครับ
ลูกเพจแซวว่าวันนี้อาจารย์ไปกินอะไรมาเดือดจังเลย
ครับ ครับ อ๋อเปล่าครับพอดีวันนี้ก็คือคือ
<laughs>
คือผมพูดจริงนะคุณกัตคือคือผมเนี่ยมองการเมืองอย่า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 งคนที่เห็นมานะครับแล้วหลายเหตุการณ์เนี่ยทุกท่านไปสแกนชื่อผมได้นะครับหลายๆคนก็จะงงแหละเอ๊ะทำไมผมโน่นนี่นั่นแต่ผมก็จะบอกว่าแต่สิ่งหนึ่งเนี่ยมันทำให้ผมเข้าใจ
ครับ อืม
นะครับแล้วมันทำให้ผมเห็นว่า
อืม
ถ้าเราถ้าเราถ้าเราคิดกันแบบเก่าเนี่ยนะครับ มันก็จะได้อะไรอะไรกันแบบเดิมๆเราอาจจะได้แต่งหน้าทาปากใหม่ผมไม่ค่อยตื่นเต้นหรอกนะนโยบายอะไรดิจิตอลหมื่นบาทอะไรเนี่ยผม
อืม ครับ
ผมเฉยๆเพราะปีสี่สี่เนี่ยนะครับเราเคยเห็นนโยบายหวือหวาแบบนี้แล้วต่อมามันก็มาเติมเงินแข่งกันแต่ว่าสิ่งหนึ่งซึ่งผมอยากจะเห็นแก่นของมันก็คือว่า ทำอย่างไรพรรคการเมืองที่ประชาชนเนี่ยให้ความไว้วางใจเนี่ยเขาจะมีความชัดเจนในการบริหารประเทศ มีแผนการทำงานที่เราเห็นได้เราจะได้ตรวจสอบได้ครับ
อืม
ที่ผมชื่นชมพรรคก้าวไกลเนี่ยผมขอประเด็นสุดท้ายเลยนะ
ครับ อืม
ประเด็นก็คือว่าเราเนี่ยตรวจสอบเขาได้ด้วย
อืม
ว่าเฮ้ยทำไมวะร้อยวันแรกน่ะขอโทษนะครับทำไมมึงไม่ทำตามพิตามพิมพ์เขียวนี่เป็นอำนาจของเรานะครับ
อืม
ผมไม่ได้บอกว่าแฟนคลับพรรคก้าวไกลจะต้องบูชาพรรคก้าวไกลตลอดไปนะครับหน้าที่ของคุณคือคือคุณต้องตรวจสอบรัฐบาลก้าวไกลกันเองด้วย
อืม อืม
ซึ่งผมว่าลักษณะแบบนี้มันแฟร์ต่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งไงครับ
ครับ
นะครับ ผมคิดว่าเรื่องเรื่องแบบนี้ต่างหากที่ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องใหม่และเป็นเรื่องที่ท้าทายนะครับผมขออนุญาตสรุปนะครับหนึ่งนะครับการสลัดความครอบงำออกจากระบบราชการสองการ
อืม อืม
empower ชาวบ้านในทางอ้อมว่าชาวบ้านก็มีสิทธิ์ตรวจสอบพรรคการเมืองด้วยว่าทำตามพิมพ์เขียวที่ให้ไว้ไหม พูดตรงๆคือไม่ต้องบิดพลิ้ว
อืม
นะครับผมคิดว่าสองเรื่องนี้ถ้าจะเรียกว่านี่คือการเมืองใหม่
อืม ครับ
ผมคิดว่าคุณกัตกับผมเนี่ยรักษาสุขภาพแล้วก็อยู่มาจนได้เห็นก็ก็ก็ถือว่าเป็นบุคคลที่โชคดีแล้วก็หวังว่าต่อไปทุกพรรคนะครับก็จะแข่งกันในเรื่องแบบนี้ครับ
ครับ อืม อาจารย์ครับ ไหน ๆก็ไหน
ครับ
ๆ แล้ว มองภาพไปข้างหน้าเลยครับ
ครับ
หลังการเลือกตั้งมีรัฐบาลใหม่ขึ้นมาแล้ว
ครับ
ไหน ๆเราก็พูดถึงการเมืองใหม่
ครับ
การรื้ออะไรเดิม ๆ ที่หลายคนมองว่ามีปัญหาเนี่ย ภาพของการรื้อของรัฐบาลชุดใหม่ที่จะเกิดขึ้นข้างหน้าเนี่ย
ครับ
อย่างก้าวไกลก็ตั้งเป้าไว้ข้อหนึ่ง
ครับ
คือการแก้รัฐธรรมนูญ อาจารย์มองว่ามันจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้มากน้อยแค่ไหน
ครับ
แล้วจะเร็วขนาดไหนอะครับ?
เอาเป็นว่าวันนี้เราต้อง เราต้องแสดงออกก่อนฮะว่าเราอยากจะทำให้มันเกิดขึ้นให้ได้
อืม
เพราะถ้าเรื่องแบบนี้เราไม่กล้าแม้แต่จะบอกว่าเราพร้อมจะทำให้เกิดขึ้นภายในระยะเวลากี่วันเนี่ย ผมคิดว่าเรา เราอย่ามาทำการเมืองเลยครับ คือมันเอาเปรียบชาวบ้านนะ
อืม อืมพูดลอย
ทำได้ไม่
ๆ
ทำได้หรือไม่ได้เนี่ยนะครับอย่างแรกที่เริ่มต้นน่ะมันต้องเริ่มจากตัวเราก่อนว่าเราอยากทำไหม
ครับ
นะครับไอ้สิ่งที่พิมพ์เขียวที่พิธาเขาพูดเนี่ยนะครับเขาเขากำลังจะบอกว่าพรรคก้าวไกลน่ะอยากทำ นะครับถ้าชาวบ้านอยากเห็นเรื่องแบบนี้ก็ให้รัฐบาลก้าวไกลสินะครับผมว่ามันตรงไปตรงมาดีนะครับดีกว่าเอาผมพูดตรงๆนะดีกว่าพรรคขั้วเดียวกันน่ะนะครับจะถามอะไรทีจะตอบอะไรทีก็จะดูเกรงอกเกรงใจไปหมด
อืม ครับ อืม
นะครับตอบอันนี้ก็เกรงใจระบบราชการประจำเอาตอบอันนี้ก็กลัวจะเกรงใจผู้มีบารมีนอกรัฐธรรมนูญโอ้ยมันติดเงื่อนไขไปหมด นะครับด้วยเหตุนี้ไงครับผมถึงบอกว่าการสื่อสารอย่างตรงไปตรงมานะครับแสดงความชัดเจนให้เห็นแสดงขั้นตอนปฏิบัติให้เห็นแสดงเห็นผลแสดงผลลัพธ์ที่เราจะได้เห็นมันก็คือการท้าทายให้ถูกตรวจสอบได้ด้วย
อืม
นะครับผมถึงคิดว่าการสื่อสารอย่างตรงไปตรงมาแบบนี้ต่างหากนะครับที่คิดว่าพรรคการเมืองอื่นในขั้วเดียวกันหรืออีกขั้วหนึ่งก็ได้นะครับ
อืม ครับ
ควรจะแข่งขันกันทำเรื่องแบบนี้ให้มันเกิดขึ้น
อืม
นะครับไอ้นี่ต่างหากคือสิ่งที่ผมเน้นย้ำสำหรับวันนี้ครับคุณกั๊ตครับ
ครับ ครับ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.